สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sweet Cat Farm Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแอดก็จะมาตอบคำถามว่าทำไมน้องแมวชอบทำเสียงเพอๆนะคะ เสียงเพอๆในที่นี้เนี่ยทุกคนเคยได้ยินไหมคะแอดเชื่อว่าทาสแมวทุกคนเนี่ยต้องเคยได้ยินนะคะ เอ๊ะ แล้วเสียงเพอๆเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะทุกคน และนี่ก็คือเสียงเพอที่แอดหมายถึงนะคะ การที่น้องเหมียวส่งเสียงเพอออกมานะคะ น้องจะส่งเสียงเมื่อตัวเองรู้สึกอารมณ์ดี ผ่อนคลาย แล้วก็รู้สึกปลอดภัยค่ะ แต่การส่งเสียงเนี่ยก็อาจจะเกิดจากสาเหตุอื่นด้วยนะคะ อย่างเช่น เมื่อน้องแมวกำลังหลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราแบบไปเกาท้องหรือว่าเกาคางให้น้อง น้องก็จะแบบ รู้สึกสบายใจ รู้สึกสงบนะคะ น้องก็จะส่งเสียงเพอๆออกมานะทุกคน ทาสแมวหลายๆคนเนี่ยต้องเคยได้ยินแน่ๆเลย เพราะว่าน้องแมวจะทำเมื่ออยู่กับเจ้าของหรือว่าคนที่ทำให้น้องสบายใจนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่ Sweet Cat Farm นำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะ ถ้าใครอยากรู้อะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ เดี๋ยวแอดจะมาไล่ตอบคำถามให้ทุกคนค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย วิดีโอนี้น่าดูมากเลยครับ ฮะ วิดีโอนี้ก็มีด้วยเหรอ กดเลยกดเลย